ก็เลยหน้าตรงกลางโบสถ์แหมลูกนั้น100,000เดี๋ยวมีมีดเล่มหนึ่งตัด
นี่ค่ะ อะไรกัน
ก็เลยไม่รู้ไงทำเพราะความไม่รู้ไงคะนะคะ
เพราะความไม่รู้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นก็จะไม่รู้ต่อไปอะไรกันอย่างนี้ถึงป่านนี้ เพราะฉะนั้นเป็นยังไงคะวิกฤตไหม
ต้อง
ป่วยหนักก็ไม่รู้นะคะ
เรียนอาจารย์ วิชัยช่วย
ครับ
ค่ะ
บอกให้ทั่วๆไปเลยเนี่ย
เพื่อให้รู้ว่านั่นเองครับคือกำหนดขอบเขตของคือเขตกำหนดเขตเท่านั้นเองครับที่ว่าสีมานี่ครับเพื่อให้ภิกษุที่อยู่ใน สีมานั้นครับมาอยู่ร่วมกัน นะครับเพื่อกระทำสังฆกรรมเท่านั้นเอง
ค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้มีสองคำนะคะ นิมิตกับสีมา ต่างกันอย่างไร
ครับนิมิตก็หมายถึงเป็นเครื่องหมายเครื่องกำหนดให้รู้ว่าอยู่บริเวณไหนยังไงครับนั้นเขตของ บริเวณที่เป็นนิมิตนั้นก็เรียกว่าเป็นสีมาครับท่านอาจารย์
ค่ะ ถ้าไม่มีนิมิตจะมีสีมาได้ไหม ไม่ได้
ไม่ได้
เพราะฉะนั้นเมื่อมีนิมิตนะคะจึงมีขอบเขตซึ่งใช้คำว่าสี สมัยโน้นนะคะมีการตั้งเจ้าอาวาสไหม
ไม่มีครับท่านอาจารย์
เห็นไหมคะเพราะว่าเป็นภาระของภิกษุทุกรูป ที่จะต้องดูแล ไม่ใช่ว่าทำลาย วัดหรือว่าที่มีคนสร้างให้เป็นที่อยู่นะคะแต่ถ้าใครมีความสามารถมีความศรัทธามีอะไรมากทุกคนก็รู้กันอย่างพวกเราเนี่ยเราก็รู้ใช่ไหมคะไม่ต้องแต่งตั้งเราก็รู้ว่าคนนี้ช่วยทำอันนี้นะนี่จัดดอกไม้คนนี้ถ่าย กล้องหรืออะไรต่างๆเงี้ยก็เป็นแต่ละผู้ที่มีภาระที่ทำได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นใครที่มีความสามารถภิกษุในวัดนั้นก็รู้ ก็ใช้คำว่าเจ้าอาวาสแต่พระภิกษุก็ต้องดูแลวัดด้วยไม่ใช่ว่าทิ้งภาระให้เจ้าอาวาส เพียงแต่ว่าเป็นหัวหน้าหรือว่าเป็นผู้ที่ทุกคนก็รู้ในความสามารถที่จะดูแลสั่งสอนภิกษุด้วย เหมือนเจ้าบ้านใช่ไหมคะ
ท่านอาจารย์คะเดี๋ยวนี้วัดต่างๆเนี่ยมีพระภิกษุอยู่จำพรรษาอยู่น้อยมากเลย บางวัดก็มี รูปเดียว บางวัดก็มีสองรูป แล้วก็พระท่านแต่ละรูปเนี่ยต้องการที่จะให้ตัวเองเป็นเจ้าอาวาสบอกก็ไม่ทราบ สร้างกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
คุณหมอพูดอีกทีสิ
เหมือนกับว่าท่านน่ะ แต่ละรูปอ่ะก็อยากจะเป็นเจ้าอาวาสก็เลยต้องปลีกตัวออกมา
พระ สร้างวัด
เพื่อให้มีการสร้างวัดมันก็เลยเยอะขึ้นเรื่อยๆเป็นอย่างนั้นป่ะฮะ
จะได้มีเป็นเจ้าอาวาส
เคยได้ยินมาว่าอย่างนั้นนะ
จริงๆแล้ว
เพราะไม่เข้าใจพระธรรม ไม่ศึกษาพระธรรม แล้วบวชโดยไม่รู้อะไร เพราะฉะนั้นก็ แปลงหมด แม้แต่ว่าการที่จะมีสีมาขอบเขต แล้วก็มีนิมิตที่แสดงไว้นะคะ ก็จะต้องคิดถึงสิ่งหนึ่งสิ่งใด เริ่มมีลูกนิมิต อยากมีหรือเปล่า ทั้งหมดเนี่ยค่ะ เมื่อไม่มีความรู้ความเข้าใจที่จะขัดเกลากิเลส จะมีแต่ความอยาก เพราะฉะนั้นลูกนิมิตก็มาจากความอยาก
ค่ะ ค่ะ
อยากมี ค่ะ มีไม่พอ ยังอยากให้ปิดทอง อะไรกันคะ
กราบเรียนท่านอาจารย์ก็ มาศึกษาที่นี่ก็ ต้องใช้คำว่าเห็นความแยบยลของ ผู้ที่เรียกว่าพระ แล้วอยากได้เงินนะ ตั้งแต่กฐินนะอาจารย์ที่จริงเป็นสังฆกรรมก็เอามาทอดให้คฤหัสถ์เอาเงินไปถวาย
จะถามอีกอย่างหนึ่งอะค่ะ ว่าฝั่งปิดทองฝั่งลูกนิมิตเนี่ยหนูก็ไม่เข้าใจไอ้9ลูกเนี่ยที่ว่าตัดเนี่ยหนูก็ยังไม่รู้ว่าไม่เข้าใจอะค่ะ
ค่ะ เพราะไม่รู้นะคะ ก็ทำทุกอย่าง
ใช่ ทำทุกอย่างให้ทำก็คือทำไง
ที่เขา บอกและชวนกันให้ไม่รู้แล้วก็ทำ เชิญคุณวิชัยค่ะ
ครับตามความเป็นจริงนะครับนิมิตนะครับก็คือเครื่องหมายเท่านั้นเอง เพราะว่าในการกระทำสังฆกรรมนี่ครับก็จะมีการกำหนดสีมา สีมาก็คือเขตในการที่จะ บริเวณของ ในการที่จะทำสังฆกรรมว่ากว้างแค่ไหนนะครับภิกษุที่อยู่ในเสมานั้นนะครับต้องเวลาทำสังฆกรรมเนี่ยต้องเข้ามาอยู่ในหัตถบาทต้องมีความพร้อมเพรียงกัน นะครับ จึงกำหนดนิมิตเครื่องหมายว่าขอบเขตของสีมาหรือว่าเขตในการที่ภิกษุอยู่ในเวรนั้นต้องเข้ามาในการทำสังฆกรรมเนี่ยว่าเขตแค่ไหนเท่านั้นเองครับ
ค่ะ
แต่
ถ้ามีอะไรสงสัยนะซักค่ะ ทุกคำควรเข้าใจไม่ใช่ทิ้งไว้นะคะ ไปช้าๆก็ได้ ตอนนี้ทุกคนรู้จักคำว่าสีมาหรือยัง
แต่เดี๋ยวนี้เขาก็รอบโบสถ์มาเลย8ลูกแล้วไปอยู่ข้างใน 9ลูก
เดี๋ยวก่อนค่ะ ตอนนี้รู้จักสีมาหรือยัง รู้จักนิมิตหรือยัง
ยังไม่รู้จัก
ค่ะ เพราะฉะนั้นยังไม่ไปเร็วๆนะคะ แต่ต้องเข้าใจละเอียด
นิมิตก็คือเครื่องหมายให้รู้ว่ากำหนดเพื่อกำหนดว่าตรงนี้บริเวณนี้นะครับท่านอาจารย์
เพราะฉะนั้นเครื่องหมายเป็นอะไรก็ได้
ใช่ครับ
นี่ต้องเติมให้รู้ว่านะ ต้นไม้ได้ไหม
ได้ครับท่านอาจารย์
ภูเขาหินได้ไหมก้อนหินได้หมด
ก้อนหินก็ได้ครับ
นั่นคือนิมิต แต่ไม่ต้องเป็นลูกอย่างนี้
ครับ
ใช่ไหมคะ แล้วก็ไปเรียกกันว่าลูกนิมิต
แต่เดี๋ยวนี้เขาก็วนไปตามโบสถ์แล้วมาอยู่ ตรงกลางอีกลูกหนึ่งเนี่ยก็เลยหน้าตรงกลางโบสถ์แหมลูกนั้น100,000เดี๋ยวมีมีดเล่มหนึ่งตัด อ่ะ
นี่ค่ะ อะไรกัน
ก็เลยไม่รู้ไงทำเพราะความไม่รู้ไงคะนะคะ
เพราะความไม่รู้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นก็จะไม่รู้ต่อไปอะไรกันอย่างนี้ถึงป่านนี้ เพราะฉะนั้นเป็นยังไงคะ วิกฤตไหม
ต้อง
ป่วยหนักก็ไม่รู้นะคะ
ต้องเรียนอาจารย์ วิชัยช่วย
ครับ
ค่ะ
บอกให้ทั่วๆไปเลยเนี่ย
เพื่ อให้รู้ว่านั่นเองครับคือกำหนดขอบเขตของคือเขตกำหนดเขตเท่านั้นเองครับที่ว่าสีมานี่ครับเพื่อให้ภิกษุที่อยู่ใน สีมานั้นครับมาอยู่ร่วมกัน นะครับเพื่อกระทำสังฆกรรมเท่านั้นเอง
ค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้มีสองคำนะคะ นิมิตกับสีมา ต่างกันอย่างไร
ครับนิมิตก็หมายถึงเป็นเครื่องหมายเครื่องกำหนดให้รู้ว่าอยู่บริเวณไหนยังไงครับนั้นเขตของ
ค่ะ
บริเวณที่เป็นนิมิตนั้นก็เรียกว่าเป็นสีมาครับท่านอาจารย์
ค่ะ ถ้าไม่มีนิมิตจะมีสีมาได้ไหม ไม่ได้
ไม่ได้
เพราะฉะนั้นเมื่อมีนิมิตนะคะจึงมีขอบเขตซึ่งใช้คำว่าสีมา
เพื่อประโยชน์ในการที่จะให้ภิกษุที่อยู่ในสีมานั้นนะครับเวลาทำสังฆกรรมเนี่ยต้องเข้ามาอยู่ในหัตถบาท ก็คือสองศอกคืบให้มาอยู่เพื่อมีความพร้อมเพรียงกันในการที่จะทำสังฆกรรม
ค่ะไปเที่ยวนั่งตรงนั้นตามนี้ได้ไหม
ไม่
ไม่
เห็น
ได้
ได้ครับ
ไหมคะ เห็นประโยชน์ไหมนี่คือศึกษาให้ละเอียดแล้วก็จะได้รู้ว่าทำไมจึงต้องมีนิมิตทำไมจึงต้องมีสีมาประโยชน์สูงสุดคือความพร้อมเพรียง
ครับเพราะว่าถ้า ทำสังฆกรรมแล้วมีภิกษุ ที่อยู่ในสีมาแต่ไม่เข้ามาอยู่ในหัตถบาทกรรมนั้นก็ใช้ไม่ได้ เรียกว่าเป็นกรรมเสียนะครับก็ใช้ไม่ได้คือต้องมาพร้อมเพรียงกันทั้งหมดที่อยู่ในเขตสีมานั้นนะครับ
แล้วหัตถบาท
หัตถบาทคืออะไรคะพี่ต่อยถามหัตถบาทคืออะไร
ครับ ก็คือช่วงมือนะครับเรียกว่าเป็นระยะนะครับการนั่งสองศอกคืบนะครับ ก็คือสามารถที่จะ เอื้อมถึงกันได้โดยประมาณนะครับไม่ให้อยู่นั่งห่างกันมากนะครับก็คือในขั้นก็กำหนดประมาณสองศอกคืบหนึ่ง
ที่เราใช้คำว่าบ่วง
ค่ะ
ช่วงมือครับ
มือช่วงหรือบ่วงใช่ไหมคะช่วงมือที่สามารถที่จะ
ครับ
แล้วขอเรียนถามนะคะว่าพระท่านก็ไม่เข้าใจหรือยังไงฮะท่านจึงต้องเอาลูกนิมิตใส่รถหลังกระบะแล้วให้คนแปะทองแล้วก็จะได้ตังมาเยอะๆท่านไม่เข้าใจหรือว่า
ถึงได้ ก็ไม่เข้าใจไม่ได้ศึกษาพระวินัยครับ
อ๋อ
และถ้าคฤหัสถ์ไม่ศึกษา ก็ไม่มีใครรู้จักพระพุทธศาสนาเลย เพราะฉะนั้นพระพุทธศาสนาไม่ได้มีแต่ภิกษุเท่านั้นนะคะ พุทธบริษัทในสมัยโน้นทั้งสี่ คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาแต่พระองค์ไม่ทรงประสงค์ที่จะให้ผู้หญิงบวชเพราะฉะนั้นพระภิกษุณีก็ค่อยๆหมดไปเดี๋ยวนี้ก็เป็นภิกษุนะคะบรรพชิตแล้วก็คฤหัสถ์ ถ้าคฤหัสถ์ไม่รู้ไม่เข้าใจ ก็ไม่ได้ดำรงรักษาพระศาสนา
ขอถามคุณเจี๊ยบค่ะ เพราะว่า วัดส่วนใหญ่แล้วจะฝังลูกนิมิต
ใช่ค่ะฝังลูกนิมิต
ฝังทุกปีเลยเหรอคะ
ทุกปีเลยนะตามว่าไม่ใช่ค่ะก็หลายๆวัดไม่วัดในวัด
แล้วโบสถ์เดียวกันโบสถ์เดิม
สมมุติว่าตรุษจีนปีนี้มีที่วัดนู้นวัดนี้ก่อนนี้มีน้อยเดี๋ยวนี้มีเยอะแล้วก็วน
เดี๋ยวก่อนนะคะ วัดมีแล้วไม่ใช่เหรอคะ หรือยังไม่มีหรือจะสร้างหรือจะทำอะไร
วัดที่เขาสร้างโบสถ์ใหม่อะค่ะเขา
หมายความว่าเป็นวัดใหม่ยังไม่มีโบสถ์
วัด ยังไม่มีโบสถ์อะค่ะที่ก็มาทำแต่ก็เห็นฝั่งกัน ตอนนี้สร้างเยอะฝั่งทุกปีเยอะมากเหลือเกินนะคะ
ค่ะ เงินทองเท่าไหร่ แล้วได้ประโยชน์อะไร
เงินทอง เยอะ มากก็เงินเยอะไงคะท่านอาจารย์ลูกนี้ลูกแรกทิศประจิมที่อะไรเขาก็ท่องไปเป็นนั่นเลยหนูก็ยังไม่เข้าใจไงเขาก็ท่องแล้วลูกกลางนี่ก็คือลูกฝั่งเลยอ่ะก็ต้องว่าถ้าตามวัดนี่เขาจะกำหนดไว้100,000
มีกี่ลูกคะทั้งหมด
9ค่ะ
เกินได้ไหม
ไม่รู้ก็ทำไว้เก้า
ขาดได้ไหม
<laughs> ไม่เขาทำไว้เก้าอะค่ะหนูก็ไม่เข้าใจไงคะ
ถ้าไม่ถูกแล้วจริงๆนะคะ กำหนดกันเองใช่ไหม เท่าไหร่ก็ได้ มากกว่านี้ก็ได้ น้อยกว่านี้ก็ได้ เพราะกำหนดกันเอง
ท่านอาจารย์คะเดี๋ยวนี้วัดต่างๆเนี่ยมีพระภิกษุอยู่จำพรรษาอยู่น้อยมากเลยบางวัดก็มี รูปเดียวบางวัดก็มีสองรูปแล้วก็พระท่านแต่ละรูปเนี่ยต้องการที่จะให้ตัวเองเป็นเจ้าอาวาสบอกก็ไม่ทราบ สร้างกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
คุณหมอพูดอีกทีสิ
เหมือนกับว่าท่านน่ะแต่ละรูปอ่ะก็อยากจะเป็นเจ้าอาวาสก็เลยต้องปลีกตัวออกมา
พระ สร้างวัด
ก็ให้มีการสร้างวัดมันก็เลยเยอะขึ้นเรื่อยๆเป็นอย่างนั้นป่ะฮะ
จะได้มีเป็นเจ้าอาวาส
เคยได้ยินมาว่าอย่างนั้นนะ
จริงๆแล้วเจ้าอาวาสคือภิกษุที่มีกิจมีหน้าที่ในการกระทำทั้งบูรณะหรือว่าซ่อมแซม นะครับ ส่วนที่สึกหรอในอาวาสในที่อยู่เท่านั้นเองครับ
สมัยโน้นนะคะ มีการตั้งเจ้าอาวาสไหม
ไม่มีครับท่านอาจารย์
เห็นไหมคะ เพราะว่าเป็นภาระของภิกษุทุกรูป ที่จะต้องดูแล ไม่ใช่ว่าทำลาย วัดหรือว่าที่มีคนสร้างให้เป็นที่อยู่นะคะ แต่ถ้าใครมีความสามารถ มีความศรัทธา มีอะไรมาก ทุกคนก็รู้กัน อย่างพวกเราเนี่ยเราก็รู้ใช่ไหมคะ ไม่ต้องแต่งตั้ง เราก็รู้ว่าคนนี้ช่วยทำอันนี้นะ นี่จัดดอกไม้ คนนี้ถ่าย กล้องหรืออะไรต่างๆเงี้ย ก็เป็นแต่ละผู้ที่มีภาระที่ทำได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นใครที่มีความสามารถภิกษุในวัดนั้นก็รู้ ก็ใช้คำว่าเจ้าอาวาส แต่พระภิกษุก็ต้องดูแลวัดด้วย ไม่ใช่ว่าทิ้งภาระให้เจ้าอาวาส เพียงแต่ว่าเป็นหัวหน้าหรือว่าเป็นผู้ที่ทุกคนก็รู้ในความสามารถที่จะดูแลสั่งสอนภิกษุด้วย เหมือนเจ้าบ้านใช่ไหมคะ
กราบเรียนท่านอาจารย์ค่ะคือต่อสงสัยค่ะว่า วัดที่จะ ฝังลูกนิมิตอย่างที่ว่านี้นะคะแปลว่าจะต้องเป็นวัดที่สร้างใหม่หรือว่า วัดเก่านั่นแหละแต่ว่าสร้างโบสถ์ใหม่ โบสถ์ก็จะมี ได้ใหม่ใหม่ได้ยังไงบ่อยๆ แต่เพราะว่าเห็นที่ตามถนนทั้งหลายเนี่ยเราก็จะเห็นนะคะว่า มีงานฝังลูกนิมิตโดยเฉพาะไปทางถนนในต่างจังหวัดนะคะก็จะเขียนอยู่เต็มไปหมดเลยก็เลยสงสัยค่ะว่าเขาจะฝังลูกนิมิตกันทุกๆปี หรือว่าเขาสร้างโบสถ์ใหม่ทุกปีเลย
ค่ะ แล้วรู้ไหมเพียงแค่เห็นป้ายก็ผิดทำลายพระศาสนาแล้ว มีงานฝังลูกนิมิต
เขาจะอย่างนี้เลยนะถ้าที่วัดอ่ะถ้าอาจารย์คะเขาบอกว่า ปิดแต่ยังไม่ฝังปีนี้ก็ปิดปีหน้าก็ไปปิดเอ้ยแต่ไม่ยังไม่ได้ฝังค่ะ
ปิดทอง ปิดทองไว้
ใช่ปิดไปเรื่อยค่ะตามที่เห็นบ่อยๆนะคือปิดไปเรื่อยคือเข้าใจก็คือปิดไปต้องหาเงินเรื่อยไปก่อนนะคะ ต้องก็แต่ว่ายังไม่ฝังเขาว่าถ้าฝังเมื่อไหร่ก็ไม่ได้ปิดอีก
ค่ะ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้นะคะ เพราะไม่เข้าใจพระธรรม ไม่ศึกษาพระธรรม แล้วบวชโดยไม่รู้อะไร เพราะฉะนั้นก็ แปลงหมด แม้แต่ว่าการที่จะมีสีมาขอบเขต แล้วก็มีนิมิตที่แสดงไว้นะคะ ก็จะต้องคิดถึงสิ่งหนึ่งสิ่งใด เริ่มมีลูกนิมิต อยากมีหรือเปล่า ทั้งหมดเนี่ยค่ะ เมื่อไม่มีความรู้ความเข้าใจที่จะขัดเกลากิเลส จะมีแต่ความอยาก เพราะฉะนั้นลูกนิมิตก็มาจากความอยาก
ค่ะ
อยากมี ค่ะ มีไม่พอ ยังอยากให้ปิดทอง อะไรกันคะ
กราบเรียนท่านอาจารย์ก็ มาศึกษาที่นี่ก็ ต้องใช้คำว่าเห็นความแยบยลของ ผู้ที่เรียกว่าพระ แล้วอยากได้เงินนะ ตั้งแต่กฐินนะอาจารย์ที่จริงเป็นสังฆกรรมก็เอามาทอดให้คฤหัสถ์เอาเงินไปถวาย แล้วพอมาเมื่อสัปดาห์ก่อนก็เรียนปริวาสกรรม ก็เป็นสังฆกรรมที่ อีกแล้ว หาทางเอาเงินจากคฤหัสถ์พอวันนี้ ที่จริงฝังลูกนิมิตเนี่ยถ้าอาจารย์หนูได้ยินตั้งแต่เด็กบอกว่าแม่ก็บอกว่าถ้าใครสามารถไปฝังลูกนิมิตได้7วัดเนี่ยก็จะได้ขึ้นสวรรค์ ใช่ไหมฮะอันนี้เนี่ยได้ยินตั้งแต่เด็กๆแล้วก็แม่ก็ต้องไปไกลๆเลยค่ะ
ค่ะ
วัดไกลๆ
คำสอนนี้ล่อลวง หลอกลวง ไม่เป็นความจริง โทษแค่ไหน ที่จะกล่าวว่าพระพุทธศาสนาคืออย่างนี้ ในเมื่อไม่ใช่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
แล้วหนูก็จำได้ว่าคุณแม่แล้วก็ใครๆเขาก็จะพยายามพอรู้เนี่ยเพราะว่าต้องสะสมจำนวนวัดไว้ว่า อ้าวนี่ฝังไปได้กี่วัดแล้วอะไรเงี้ย ทีนี้พอมาถึงตรงนี้ท่านอาจารย์คะ ก็อยากจะเข้าใจว่าจริงๆอ่ะ ก็คือที่อาจารย์วิชัยอธิบายแต่ยัง ไม่ชัดเจนว่า ก็คือนิมิตนี่คือเครื่องหมายของเขต ที่จะเขตสีมาก็คือว่าที่เพื่อให้รู้ว่าจะทำสังฆกรรมได้อ่ะ เป็นบริเวณตรงไหนอะไรเท่าไหร่เงี้ย ก็จะอยากทราบว่าที่ถูกเนี่ยเป็นอะไรมี เขาเรียกกฎเกณฑ์กติกาที่จะต้องกำหนดเขตอะไรเงี้ยยังใช่ไหมต้องเรียนพระวินัยเดี๋ยวถึงแล้วก็ค่อยรู้เพราะจริงๆก็เหมือนกับก็จะรู้แล้วล่ะว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของสังฆกรรมอีกอันหนึ่งที่ไปเอาตังค์จากคฤหัสถ์
ค่ะ ค่ะ มีมากมายหลายเรื่องนะคะแต่ต้องตั้งต้นให้ถูก คือคฤหัสถ์ต้องมีความเข้าใจถูกต้องว่าเป็นภิกษุเพื่อขัดเกลากิเลส คำนี้คำเดียว จะนำไปสู่การที่ต้องขัดเกลาไม่ใช่เป็นการที่มีกิเลสเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวัน เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามนะคะที่ไม่ใช่เป็นการขัดเกลา ไม่ใช่พระภิกษุ และอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคนลืมว่าต้องเข้าใจธรรมะด้วย นี่สำคัญมากค่ะเพราะเหตุว่าบวชเพื่อเข้าใจธรรมะเพื่อถึงความเป็นพระอรหันต์ จึงบวชเพราะไม่บวชก็เป็นพระโสดาบันได้เป็นพระสกทาคามีเป็นพระอนาคามีถ้าบรรลุเป็นพระอรหันต์ในขณะที่เป็น คฤหัสถ์นะคะ ก็บวชทันที ในวันนั้นนี่แสดงให้เห็นถึงเพศที่บริสุทธิ์มากนะคะที่ไม่สามารถที่จะครองเรือนหรือมีเพศอย่างคฤหัสถ์ได้อีกต่อไปเพราะฉะนั้นกฎเกณฑ์ซึ่งทุกคนปฏิเสธไม่ได้และต้องเป็นแกนที่สำคัญที่สุดก็คือว่าภิกษุ ต้องศึกษาเข้าใจธรรมะและขัดเกลากิเลส การกระทำใดๆทั้งสิ้นซึ่งไม่เป็นการขัดเกลากิเลสจะมีลูกนิมิตปิดทองจะอะไรๆทั้งหมดจะมีมหรสพมีงานฉลองมีอะไรทั้งหมดนะคะไม่ใช่ เรื่องของพระพุทธศาสนาแต่เป็นการทำลายคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและยิ่งกว่านั้นที่ทุกคนลืมก็คือว่าภิกษุต้องเข้าใจพระธรรม ถ้าไม่เข้าใจพระธรรมมีแต่วินัยทำไมเพราะว่ามีวินัยเพื่อขัดเกลากิเลสเพราะเข้าใจพระธรรม ถ้าไม่เข้าใจพระธรรมจะคิดขัดเกลากิเลสเลย เพราะฉะนั้นเมื่อ ตั้งใจนะคะสามารถที่จะขัดเกลากิเลสในเพศซึ่งไม่ใช่คฤหัสถ์ ก็จะต้องรู้ว่าจะอยู่สะดวกสบาย ได้จริงๆก็ต้องตามพระธรรมวินัย เพราะฉะนั้นถ้ามีพฤติกรรมใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าอะไรทั้งหมดที่ไม่เป็นไปเพื่อการขัดเกลากิเลสไม่ใช่ภิกษุ ในธรรมวินัยใครส่งเสริมก็คือช่วยกันทำลายพระพุทธศาสนา
กราบเรียนท่านอาจารย์เพราะฉะนั้น ถ้ามีหลักอย่างเงี้ยว่า เพศบรรพชิตหรือว่าพระภิกษุเนี่ยก็คือเพื่อขัดเกลากิเลสในเพศที่ประเสริฐอย่างยิ่งก็คือถึงขั้นเป็นพระอรหันต์เนี้ย ก็แล้วก็เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องละ เป็นเพศที่ละ เพราะฉะนั้นอะไรที่ เป็นกิจกรรมใช้ว่าพิธีกรรมแล้วกันที่มา หลอกเอาเงินคฤหัสถ์เนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปเป็นเหยื่อแล้วก็จะไปเป็นผู้ส่งเสริมการทำลายพระพุทธศาสนาตรงนี้ถ้ามีหลักอย่างเงี้ยมันก็จะแล้วก็เราศึกษาธรรมะให้เข้าใจก็จะรู้ว่าอะไรที่เป็นคำสอนหรือเป็นคำบัญญัติที่แท้จริงก็จะปลอดภัยนะคะอาจารย์ขอบพระคุณค่ะ
ก็เดี๋ยวนี้ ว่าเดี๋ยวนี้จะเห็นที่ไหนอะที่มีพระภิกษุที่แท้จริงนะหนูไม่เห็นเลยนะคะอาจารย์
ค่ะเพราะฉะนั้นก็มีคำพูดที่น่าคิดนะฮะ
หนูไม่รู้
ชาวบ้านคฤหัสถ์นี่ค่ะก็ไม่รู้จักพระ และพระก็ไม่รู้จักพระนี่ข้อหนึ่งนะคะและชาวบ้านอีกกลุ่มหนึ่งพวกหนึ่งก็บอกว่า แต่ก่อนนี้เขาเคยเห็นพระเดี๋ยวนี้ไม่เห็นพระ
ก็ฟังท่านอาจารย์ที่ไอ้นั่งปฏิวัติกรรมเนี่ยจะถามแล้วจะเอาพระภิกษุที่ไหนมาที่ว่า
เดี๋ยวก่อนนะคะ
บริสุทธิ์อะ
นี่ไงคะทุกคนต้องตรงและจริงใจ ถ้ามีภิกษุทุศีล มหาโจรไม่เข้าใจพระธรรมวินัยต้องการมีภิกษุไหม
ไม่ต้องการค่ะ
ค่ะก็ไม่เห็นเป็นไร
ก็
ความจริงก็คือว่าพระศาสนาดำรงอยู่ไม่ใช่อยู่ที่ อิฐหินปูนทรายวัดวาอารามไม่ได้อยู่ที่เพศครองผ้าเหลืองหรืออะไรเลยนะคะไม่ได้อยู่ที่เสื้อผ้า แต่อยู่ที่ความเข้าใจธรรมะ เท่านั้น
แต่ไม่เห็นเลยนะแต่หนูเดี๋ยวนี้ตามวัดหนูไม่เห็นเลยว่าจะมีพระภิกษุอย่างเงี้ย
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนได้เข้าใจถูกต้องนะคะช่วยกันให้คนอื่นได้เข้าใจถูกต้องด้วยก็ช่วยแก้วิกฤต ว่าสำนักปฏิบัติถูกตรงไหน แล้วปฏิบัติอะไร อย่าลืมนะคะทุกอย่างเพื่อเข้าใจถูกต้อง เพราะฉะนั้นทำอะไรที่นั่นที่จะเข้าใจถูกต้อง และเข้าใจอะไร และเป็นความหวังดีหรือเปล่าที่พูด คนอื่นบอกอย่าพูดเลยเดี๋ยวคนอื่นเขาจะไม่สบายใจถ้าเขาไม่สบายใจแต่เขาเข้าใจถูกล่ะ ควรพูดไหม หรือจะปล่อยให้เขาสบายใจแต่ไม่เข้าใจ อย่างนั้นหรือเป็นเพื่อนจริงๆเพื่อนที่ดี เพื่อนแท้ เพื่อนแท้ย่อมไม่ให้ใครไปในทางที่ผิดเลยค่ะ ถึงเขาจะชังยังไงก็ตามแต่แต่หวังดีต่อเขาที่จะให้เขาได้เข้าใจถูกต้อง ไม่หวั่นไหวใครจะรักจะชังหรือเมื่อเราไม่ได้ทำเพื่อใครรักใครชังแต่ ทำเพราะหวังจะให้ได้เข้าใจถูกต้องมีอะไรที่ผิดก็บอกมาเราจะได้ชี้แจง
ความไม่เข้าใจธรรมะมีมากค่ะอาจารย์
ค่ะ พูดกันได้ อยู่ดีๆไม่ดีเหรอ พูดคำหวานๆพูดคำเพราะๆดีกว่าไหมแต่ไม่รู้เรื่อง ไม่มีปัญญาเลยสักนิดเดียว และแรงอย่างนี้ถามว่าเข้าใจไหม
ก็
เพื่อเข้าใจใช่ไหมฟังธรรมะไม่ใช่เพื่ออย่างอื่น เพราะฉะนั้นเมื่อได้ยินคำแรงอย่างนี้แล้วเข้าใจไหม จุดประสงค์อยู่ที่ว่าเข้าใจไหม
อืม
และเข้าใจว่าอย่างไร จะได้รู้ว่าถูกผิดอย่างไร พระธรรมกล่าวไว้ว่าอย่างไร พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสอย่างไร พระพุทธเจ้าตรัสคำว่าภิกษุลามกหรือเปล่า คำของพระองค์หรือเปล่า
ค่ะ
แรงไหม
แรงสำหรับผู้ที่ไม่ตรงค่ะ
ก็ต้องพิจารณา แรงแล้วเข้าใจหรือเปล่า
อืม
คนตรงเข้าใจได้ คนไม่ตรงเข้าใจได้ไหม
ค่ะ
จะพูดอะไรก็พูดกันได้ทั้งนั้นนะคะ
คน
แต่รู้ไหมว่าพูดเพื่ออะไร พูดเพราะอะไร เพราะหวังดีหรือหวังร้าย สิ่งที่ผิดไม่เป็นประโยชน์ก็ให้ผิดกันต่อไปอย่างนั้นหรือ ลองบอกมาสิว่าสำนักปฏิบัติถูกตรงไหน แล้วปฏิบัติอะไร อย่าลืมนะคะ ทุกอย่างเพื่อเข้าใจถูกต้อง เพราะฉะนั้นทำอะไรที่นั่นที่จะเข้าใจถูกต้อง และเข้าใจอะไร นี่เป็นคำพูดแรงหรือเปล่า หรือว่าเหตุผล ให้คิดให้ไตร่ตรอง
ค่ะ
ไม่ใช่ให้เชื่อค่ะ แต่ฟังแล้วไตร่ตรองซิว่าคำไหนผิดที่พูดมาแล้วเนี่ย
อืม
มุ่งที่จะปฏิบัติอย่างเดียวเนี่ยนะคะและปฏิบัติเนี่ยก็เป็นหนึ่งในพระสัทธรรมด้วยอันนี้เขาก็ไม่ได้เบือนหน้าหนีพระสัทธรรมใช่ทั้งหมดคือเบือนหน้าหนีเฉพาะที่เป็นปริยัติสัทธรรมแต่ว่าไม่ได้หนีการปฏิบัติเนี่ยนะคะจะเรียกว่าเป็นเหตุที่ว่าให้เกิดทิฏฐิคตสัมปยุตได้ไหมคะ เพราะว่าเบือนหน้าหนีจากปริยัติแต่ไม่ได้เบือนหน้าหนีจากปฏิบัติ
ถ้าไม่มีปริยัติก็ปฏิบัติไม่ถูกนะครับ ถึงจะไม่เบือนหน้าหนีก็ปฏิบัติไม่ถูก ก็เหมือนเบือนหน้าหนีนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการฟังธรรมะในสมัยโน้นกับในสมัยนี้ผิดกันนะคะ สมัยโน้นผู้ที่ไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเนี่ยค่ะฟังพระธรรม ซึ่งทรงแสดงเรื่องของสภาพธรรมะจริงๆที่กำลังปรากฏในขณะนี้ ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ โดยละเอียดให้คนนั้นเข้าใจได้ เพราะฉะนั้นการฟังพระธรรมเนี่ยนะคะ คือเพื่อเข้าใจสิ่งที่ได้ยินได้ฟัง เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผู้ที่ศึกษาเพื่อเข้าใจจริงๆ ผู้นั้นไม่ได้เบือนหน้าจากพระสัทธรรม
ถ้าไม่มีปริยัติก็ปฏิบัติไม่ถูกนะครับ ถึงจะไม่เบือนหน้าหนีก็ปฏิบัติไม่ถูก ก็เหมือนเบือนหน้าหนีนะครับ
ค่ะ
คือการเรียนปริยัติถูกต้องดีแล้ว ผู้นั้นต้องปฏิบัติครับ ต้องเป็นไปตามเหตุและผล คนที่ศึกษาเข้าใจดีแล้วนะที่จะไม่ปฏิบัติจะไม่มีนะครับ นอกจากว่าปริยัติคือการเรียนศึกษายังไม่ดีพอ ในสมัยก่อนที่พระเจ้ากำลังแสดงธรรมนะครับ
ค่ะ
ฟังธรรมอยู่นั่นก็คือปริยัติพิจารณาตามนั่นก็คือปฏิบัติ เมื่อพระองค์แสดงธรรมจบแล้วปฏิเวทะก็เกิดขึ้น ไม่ได้แยกอย่างนี้ในสมัยนี้คนมีปัญญาน้อยนะครับแล้วก็แยกก็เรียนอย่างมากมายเลยให้เข้าใจและปฏิบัติ สมัยก่อนก็รวบรัดสิกขาเกิดพร้อมกันเกิดคือว่าในระดับเดียวกันสิกขา ปริยัติปฏิบัติปฏิเวท
ค่ะ
ถ้าไม่มีปริยัติก็ปฏิบัติไม่ถูกนะครับในสมัยก่อนที่พระเจ้ากำลังแสดงธรรมนะครับ
ค่ะ
ฟังธรรมอยู่นั่นก็คือปริยัติพิจารณาตามนั่นก็คือปฏิบัติ เมื่อพระองค์แสดงธรรมจบแล้วปฏิเวทะก็เกิดขึ้น ไม่ได้แยกอย่างนี้ในสมัยนี้คนมีปัญญาน้อยนะ